เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดารานะคะคุณผู้ชมคะที่ต้องบอกเลยว่ามีโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนะคะออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่บ่อยครั้งเอามากๆผ่านช่องทางโซเชียลสำหรับคู่พระเอกสุดหล่อและนางเอกสุดน่ารักนะคะอย่างอาเล็กธีรเดชและโบเมลดานั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆเนี่ยเชียร์หนักมากในตอนนี้ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คบหาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าโอ้โหเมื่อแฟนๆได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยต่างลุ้นกันหนักมากไปเลยแหละคุณผู้ชมค่ะก็คือว่าทางด้านของโบเมลดาเองนะคะได้พาอาเล็กธีรเดชเนี่ยไปบุกบ้านป๊าป๊าที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งก็คือนะคะเป็นช่องรายการทาง YouTube อาหารของอเล็กนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ EP 148 นะคะยกแก๊งไปม่วนนะคะบุกบ้านนาป๊าป๊าโบขอนแก่นนั่นเองและบางช่วงบางตอนในรายการนะคะเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับ FC แฟนคลับนะคะแฟนรายการอยู่ไม่น้อยกันไปเลยแหละค่ะเมื่อทางด้านยายานะคะของโบเมลดาเองเนี่ยก็ได้มีการพูดแล้วว่าเนี่ยลูกเขยหลานเขยนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้ทางด้านฝั่งของโบเมลดาเองเนี่ยก็ได้มีการพูดนะคะแปลเป็นภาษากลางนี่แหละให้กับหนุ่มอาเล็กธีรเดชฟังคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางฝั่งของคุณย่าเองนะคะก็ได้มีการพูดเป็นภาษาอีสานนะคะโดยโบเนี่ยก็บอกนะคะว่าเรียกลูกเขยถามเจ้าตัวยังคนที่ผลิตออกมาว่าเขาให้เป็นหรือเปล่าก็ได้มีการชี้ไปหาป๊าป๊านั่นเองค่ะด้านของอาเล็กธีรเดชคุณผู้ชมคะก็ได้ถามคุณพ่อนะคะว่าให้ปะครับคุณพ่อของโบเมลดาเองนะคะก็บอกว่าได้อาทีนี้อเล็กของเรานะคะก็เลยบอกว่าให้ผ่านแล้วโอ้ยคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยก็คือเอ็นดูอเล็กเป็นอย่างมากได้เป็นลูกเขยสมใจแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ย FC แฟนคลับเองนะคะก็ต้องรอลุ้นข่าวดีกันเลยแหละค่ะว่าข่าวดีของคู่นี้นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะในเร็วๆนี้หรือไม่หรือว่าจะอีกนานแค่ไหนนะคะเมื่ออเล็กธีรเดชนะคะได้ลั่นปากแบบนี้กับคุณพ่อของโบเมลดากลางรายการกันไปแล้วซึ่งหลังจากช็อตดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ FC แฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่คุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าอเล็กดูจริงจังกับการเป็นเขยอีสานมากนะคะชอบน่ารักดีซึ่งก็มีแฟนคลับรายอื่นๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าน่ารักจริงๆนะคะน้องคนอีสานรักตายเลยกินได้ทุกอย่างม่วนจอยสุดนะคะยิ้มเก่งหล่อบักคักค่ะซึ่งก็ยังไม่หมดนะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยซึ่งบางคนคุณผู้ชมขาก็บอกนะคะว่าขอให้อเล็กรักและดูแลน้องโบสม่ำเสมอแบบนี้ตลอดไปนะเข้าใจเลยว่าทำไมโบถึงให้สัมภาษณ์ตลอดนะคะว่าชอบออกจากบ้านมาทำงานเพราะวันไหนที่ว่างอยู่บ้านเนี่ยมันเหงา เป็นลูกคนเดียวด้วยนะคะ พ่อแม่น้องไม่ได้เลิกกัน แต่แยกกันไปทำเกษตรกันคนละจังหวัดนะคะ พ่ออยู่ขอนแก่นแม่อยู่กาญไม่บ่อยที่จะเจอกันครบพ่อแม่ลูกนะคะ ชอบ EP นี้จังนะคะ ธรรมชาติสุดๆ รักๆนะคะ น้องโบพี่อเล็กนะคะอเล็กน่ารักมากๆ ตรงที่ขอบคุณโบที่พามาพบครอบครัวนะคะปลื้มใจรักทั้งสองคนเลย เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับคุณผู้ชมขาแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆ ก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้ค่ะคู่ของอาเล็กธีรเดชนะคะ แล้วก็โบเมลดาเองเนี่ยจะมีข่าวดีนะคะ ออกมาฝากแฟนๆเมื่อไหร่ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ